สาวอุบลเจโอหนึ่ง Official สวัสดีจ้า สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนจ้าพี่น้องจ้าไม่มีอะไรมากนะ วันนี้น้อยจะพาทุกคนดังเตาถ่านดังไฟนะคะ ฟืนบักขามที่มันอันนี้ไปแล้วเนาะ แล้วก็ถ่านแล้วก็อันนี้กระบอก มาดังไฟนำกันค่ะพี่น้องค่ะ ก่อนอื่นเราก็เอาถ่านลงไปก่อนนะ บ่ได้สอนดังไฟเด้อค่ะ มาดังไฟจริง เพราะว่าน้ำอ้อยได้เมนูเด็ดมานะ ต้มปากน้ำ น้ำอ้อยมีปากน้ำที่น้ำอ้อยซื้อมาจากเถียงนาที่หาด เรามาก่อไฟด้วยกัน เอ้า ไฟเอาไฟแก๊สไปใส่ หาก่อนใส่ฟืนด้วยนะคะ มันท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 นเนาะพี่น้องค่ะ ความสุขแบบบ้านๆนะคะพี่น้องค่ะ ถุงมือกับใส่ได้ขออนุญาตไม่ใส่ถุงมือนะคะ ปากน้ำนี่ค่ะ เพียต้องล้างทำความสะอาด ไปขายได้ตะไคร้นะ ลงมือล้างไฟกันเลย เพราะว่าอากาศมันหนาวมากทุกคน อากาศเย็นก็จะพาทุกคน มีกระบอกค่ะ อยู่แบบบ้านๆเนาะ ใช้ชีวิตแบบง่ายๆสไตล์น้ำอ้อยค่ะพี่น้องค่ะ ว่างสำหรับว่า ก่อนจะเที่ยงนะคะทุกคนค่ะ ทำธุระอะไรเสร็จหมดแล้วนะ เสร็จทุกอย่างแล้วค่ะ ก่อนเที่ยงเนาะ อืมเที่ยงกว่า เก้าโมงกว่า เฮ้ย ข่อยดังไฟลงมันติดบ่ค่ะ รอชมตอนติดนะ เด็กเผาถ่านขายนะพี่น้องค่ะ เรียบร้อยเราก็ใส่ฟืนใบมะขามใบมะขามเนาะ เพราะอย่างว่าติ เพราะว่าหนาว เพื่อนใส่เพื่อ โดโดนใหญ่ไป จะติดไหมคะทุกคน ออยไฟค่ะ ไม่ออยไฟ ติดไหม <laughs> ความสุขแบบบ้านๆนะคะ ต้มเตาแก๊สมันบออันนี้นะ บ่ได้อรรถรส เอ้า ก็บ่ติดไปไหนไปคือไปคือดังไฟบ่ติดไปคือคือลาย เอาไหมเอาไหมเอาไหมนะคะ แล้วก็ใส่ถ่านเนาะ ถ่านไม่เงาะ เอาหาโดนหน่อยๆดิพี่น้อง หนาวปันยังบัดนี้ทุกคน รอ ลุ้นนำกันนะ ว่าสิติดบ่ต้องติดนะ เพราะว่ามันหนาวแล้วนะทุกคน เรียบร้อยมารอดูตอนต่อไปนะ อืม หอมห่วยๆ ต่อไปว่าน้ำอ้อยจะดังไฟติดบ่ค่ะทุกคนค่ะ <laughs> เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย